ความเดิมตอนที่แล้วนะเห็นมีบางคนบอกว่าตามไม่ทัน ผมก็จะคัดมาแค่เน้นๆนะคัดมาแค่เน้นๆในแค่บางส่วน วันนี้เราจะได้รบกวนเวลาทุกคนไม่เยอะนะครับว่าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ key take ที่อยากจะให้คุณจำได้นะครับคือการตกปลาที่เดิมนะครับด้วยเครื่องมือเดิมๆตกปลาที่เดิมด้วยเครื่องมือเดิมๆ ไม่มีทางที่จะตกได้ปลาเยอะขึ้น นะครับวันนี้เราขายของที่ออฟไลน์อย่างเดียวนะครับเราเคยขายใน Lazada อย่างเดียว เราอาจจะเคยขายใน Shopee แบบเดิม บางทีเราเปิดร้านเดียวอ่ะเรายังได้ยอดน้อยกว่าเราเปิดสองร้านเลยถูกป่ะบางคนอาจจะขยายเปิดหลายๆร้านแล้วก็ได้ถูกไหม แต่ว่าคอนเซ็ปต์แม่งคือเราเคยขายที่ไหนแล้วเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของเรา เราไม่เข้าหาพฤติกรรมของลูกค้าใหม่ ซึ่งอาจจะอยู่ในตลาดอื่น ก็ได้ซึ่งเราไม่ได้เข้าไปเนี่ยเราไม่มีทางที่จะตกปลาได้เยอะขึ้น แล้วมูลค่าของปลาที่เราตกอ่ะมันก็จะเท่าเดิมด้วย เท่าเดิมหรือน้อยลง ที่ไหนก็ตามที่คนตกปลาเยอะที่นั่น การแข่งขันสูงนะแล้วยอดคุณก็จะหล่นลงไปเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันแม้ว่ามันจะหล่นลงไปเรื่อยๆยังไงก็แล้วแต่มันยังมีที่ว่างเสมอสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาโอเคป่ะนะครับพฤติกรรมการขายที่เดิมและความรู้แบบเดิมเนี่ยที่เราเคยทำทำกัน จะไม่ได้ความสำเร็จใหม่ที่มากขึ้นนะครับแน่นอนว่าความรู้ที่เราเคยทำหรือสิ่งที่เราเคยรู้เมื่อปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยเอามาใช้ในยุคปัจจุบันก็ไม่ทันแล้วนะครับขนาดคนอย่างผมเองอ่ะผมยังต้องเปลี่ยนเกือบทุกวันเลยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนวันนี้ก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่าง ซึ่งอยากจะแชร์นะครับมันจะเป็นอะไรที่ตลกมากซึ่งผมขอเกริ่นก่อนก่อนที่จะถึงสไลด์นั้นนะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณกำลังจะอยากจะ take class Shopee เพื่อจะขาย Shopee ให้ดี ผมมีวิธีที่ทำให้คุณขายให้ดี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะ take class Shopee แล้วคุณอยากจะเป็นอันดับหนึ่งในตลาด ผมบอกได้เลยว่าผมไม่มีวิธีนั้นเลย พูดตรงๆ ผมไม่มีวิธีนั้นเลย เพราะว่าการที่จะเป็นที่หนึ่งในตลาดได้ ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ คุณก็ต้องมีทุนหนามาก หรือคุณก็ต้องแบบเปิดบริษัททำถูกต้องแล้วก็ไปกู้มาแล้วก็มาลงทุน แล้วก็ไปได้แบบไปเขาเรียกอะไรไปเซ็นสัญญา contract กับแบรนด์อะแล้วคุณทำการตลาดเก่งๆ คุณเป็นที่หนึ่งได้แน่ๆ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็น เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆนะอาจจะไม่ได้ต่างจากผมอะนะยอดก็อาจจะไม่ถึงร้อยล้านด้วยนะต่อปี แต่ว่าก็ยังรอดอยู่ณปัจจุบันเนี่ยผมมีวิธี เมื่อวานเราก็พูดถึงรูปนี้เหมือนกัน เราบอกว่า พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเวลาที่คุณขยายอะ แม้ว่าคุณจะเพิ่มเครื่องมือเต็มที่อะ แต่สุดท้ายอะมันจะไม่มีทางได้ผลลัพธ์ใหม่ๆอีก อืมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูด คุณจะเพิ่มเครื่องมือเต็มที่ยังไง คุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเพิ่มเติมมากกว่านั้นอีก ยกเว้นคุณทำให้มันทรง มันเหมือนกับเรือคุณเต็มแล้วอ่ะเหมือนตามรูปอ่ะเรือคุณเต็มแล้ว คุณเอาเบ็ดลงไปวางอ่ะถูกป่ะมันไม่มีที่วางเบ็ดเพิ่มแล้วอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะกับเรือลำหนึ่งซึ่งคุณสามารถที่จะบรรจุคนหรือบรรจุพนักงานไปได้ มันจะเต็มในที่สุดนะแล้วด้วยคำว่าเรือเนี่ยมันแล่นไปในทำเลทำเลเดียวกันนึกออกไหมคุณจะไม่มีทางตกปลาได้มากขึ้นมากกว่าเดิม มีแต่จะกระจายรายได้อะแล้วก็ไปดึงจากร้านเล็กร้านน้อยอะเข้ามาหาคุณ แต่ในที่สุดแล้วมันจะไม่ได้ยอดทวีคูณอะคูณสองคูณสามเท่ามันไม่มีโอเคป่ะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมได้ทำกับตัวเองคือการเปิดร้านนะแล้วก็มีเพื่อนสนิทที่เปิดร้านจนณปัจจุบันน่าจะเป็นสิบกว่าร้านแล้วอะทำแบบเนี้ยคือชีวิตเขาก็ยังรอดนะ จากใน Category ที่ยอดตกลงเรื่อยๆนะครับยอดอาจจะฝั่ง Shopee ตกแต่ว่าด้วยการที่เปิดหลายๆที่เปิดหลายๆร้านอ่ะก็เรียกว่าเปิดหลายๆร้านในที่เดียวกันพยุงไว้อ่ะทำให้ยอดมวลโดยรวมอ่ะมันเหมือนจะตกในร้านนึงแต่มวลรวมอ่ะมันเท่าเดิมมันก็ใช้ได้กับบางธุรกิจนะใช้ได้กับบางธุรกิจแต่ว่าแต่ละธุรกิจก็ไม่เหมือนกันถ้าเกิดคุณฟังไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้เนี่ยผมเคยจะบอกว่ามันมีบางธุรกิจที่ซื้อมา ได้ง่ายทำตลาดได้ง่ายนะขายได้ง่ายด้วยแต่มันจะง่ายแค่ช่วงแรกจำได้ไหมที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของเวลาที่เรากำลังจะทำธุรกิจหรือขายของตามใครแล้วเรามักจะเลือกสินค้าขายดีมาขาย มันเหมือนกับเราเห็นคนที่วิ่งไปข้างหน้าแล้ววิ่งไปทางโล่งกว้างๆจำเรื่องนี้ได้ไหมในขณะเดียวกันบางทีเราเลือกขายสินค้ายากๆแล้วเราไม่เห็นเลยอะว่ามีคนขายได้ดีใน Shopee เลยอะเราไม่เคยเห็นว่ามีคนขายได้ดีในออนไลน์เลยอะแต่ปรากฏว่าเรากำลังจะวิ่งทางของเราวิ่งเข้าไปในป่ารกๆอะคุณจำเรื่องราวนี้ได้ไหมแต่ไอ้ไลฟ์นั้นผมลบทิ้งไปแล้วผมเลยถามไงว่ามีคนได้ฟังทันหรือเปล่านะเราเริ่มง่ายทุกคนเริ่มเหมือนกันหมดพอเราวิ่งตามไปเพราะมันวิ่งได้เร็ววิ่งได้ไกลตามเส้นขอบฟ้าที่เรามีคนข้างหลังเราก็จะเห็นเราวิ่งไปได้เร็ววิ่งไปได้ไกลเหมือนกันเขาก็จะวิ่งตามเรามาแต่หลังจากเส้นขอบฟ้าตรงนั้นไปแล้วพอคุณไปถึงณจุดจุดหนึ่งคุณจะรู้ว่ามันจะมีอุปสรรคอย่างอื่นซึ่งมันขวางทางอยู่ ถูกไหมในขณะที่ของบางอย่างเช่นตลาดนิชก็คือตลาดที่มันเฉพาะทางมากๆมันยากมากๆในการที่จะเริ่มทำมันยากมากๆในการที่ไม่เคยเห็นหลักฐานเลยว่ามันเคยมีคนขายดีแต่ถ้าเกิดขายดีได้เงียบๆเห็นโพสต์อันนึงที่ผมโพสต์ไหม มีของหลายอย่างซึ่งเราสามารถที่จะหามาขายได้ถ้าเราพยายามนะหรือมองหามันแล้วแทบไม่ต้องแข่งกับใครแล้วกำไรดีด้วยไอ้ของเหล่านั้นแหละเป็นของที่คนที่เขากำไรดีจริงๆอ่ะเขาขายกันไม่ใช่ของที่แบบทุกคนขายกันแล้วแย่งกันเปิดร้านกันเยอะๆสุดท้ายคุณจะเปิดหลายร้านแล้วทำได้ไวขึ้นกว่าครั้งแรกอ่ะแต่คุณจะวงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏจักรเดิมอ่ะผมก็พูดกับเพื่อนสนิทผมอย่างนี้นะบอกว่า เดี๋ยวปีที่แล้วมึงไม่ถึงสิบล้านอ่ะปีนี้มึงสิบกว่าล้านปีหน้ามึงจะทำยังไงวะถ้าเกิดมึงไม่สามารถที่จะหาสินค้าใหม่มาหรือมึงไม่สามารถที่จะมีธุรกิจแบบสินค้าหรือบริการใหม่หรือ service หรือว่ารับลูกค้าแบบเกรดพรีเมียมเข้ามาได้เนี่ย มึงจะวนแบบเวียนว่ายตายเกิดแบบเนี้ยไม่รู้จบไม่รู้ตั้งกี่รอบต่อกี่รอบเข้าใจปะมันเหมือนแบบตายแล้วก็เกิดมาเป็นแมลงอ่ะตายแล้วก็เกิดมาเป็นแมลงเหมือนเดิมอ่ะมันจะไม่ไปแบบแบบอื่นนอกจากแมลงนึกออกปะมันเหมือนแต้มบุญเราไม่สูงพอที่เราจะไปเกิดเป็นคนอ่ะเอออันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของในเรื่องของศาสตร์แบบนั้นแต่ผมไม่ได้อินนะแต่ผมแค่สรุปให้ฟังว่ามันจะมีธุรกิจแบบนี้ถ้าคุณไม่ปรับคุณจะอยู่ได้แต่คุณจะทำได้แบบนี้ไปทั้งชีวิตแล้วคุณจะหาความสุขไม่ได้เลยเว้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมได้ตกผลึกจากการที่ขายมานานจากการที่ขายมาช่วงแรกแล้วยอดขายดีมากยอด จี เอ็ม วี หลายๆล้านบาทต่อเดือนแล้วจนในที่สุด เป็นสไลด์แรกๆซึ่งผมบอกทุกคนว่ายอดขายไม่ใช่กำไรนะเว้ย แต่ไม่ใช่แปลว่าตอนนี้ผมขายดีไม่ได้กำไรนะได้กำไรแต่กำไรมันน้อยกว่าณปัจจุบันที่ผมทำนะเพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรอ่ะถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดอาจจะดีมากซึ่งในสไลด์เนี้ยผมหวังว่ามันอาจจะช่วยแบบช่วยคุณได้อีกนิดนึงในการที่ทำให้คุณเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนโอเคป่ะ แล้วผมก็มีรูปสไลด์นี้นะของเมื่อวานหากใครดูไม่ทันเนาะผมก็บอกว่าเนี่ยมันต้องมีแผนมันต้องมีแผนการเนาะเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยอย่างของ Shopee เองเนี่ยเขายังมีแผนเลยเขาแบ่งเป็นระยะหลายระยะเหมือนปลูกพืชถูกไหมเห็นไหมอยากให้ลูกค้าเข้ามาอยากเพิ่มฐานลูกค้า ยอมขาดทุนใช้คำว่ายอมขาดทุนเห็นไหม rebate ค่าสินค้าโค้ดส่วนลดแล้วขยายฐานลูกค้าโดยการที่ เริ่มและเริ่มทำ barter กับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยอมให้ร้านค้ายิง ad ห้าพัน Shopee สนับสนุนเงิน ห้าพัน Shopee สนับสนุนเงิน หมื่นหนึ่งคุณน่าจะเคยเจอเนาะแล้วสุดท้ายประเมินผลลัพธ์ว่าดีพอยังมันขยายตลาดได้เพิ่มมากกว่านี้อีกไหมถ้าขยายเพิ่มได้มากกว่านี้ก็ทำเพิ่มต่อถ้าขยายไม่ได้แล้ว ก็ไปขยายธุรกิจและบริการอื่นคุณสังเกตไหมว่าตอนนี้ธุรกิจของ Shopee เนี่ยเขาขยายไปกี่อย่างแล้วเขาทำ Ecosystem เขาใหญ่มากเห็นไหมจากตอนแรกเปิดปีแรกๆไม่มีขนส่ง Shopee ตอนนี้ในที่สุดแล้วได้เป็น Shopee Express แล้วเห็นไหมมี Shopee Express แล้วแล้วก็เวลาที่คนสั่งซื้อสินค้าเข้ามาจากเมื่อก่อนเราอาจจะได้เคอรี่เยอะๆเห็นป่ะกลายเป็น Shopee Express เยอะๆแล้วเราจะเห็นว่า ในแต่ละ step เนี่ยของทุกธุรกิจเนี่ยมันจะมีการหว่านเมล็ดดูแลแล้วก็เก็บเกี่ยวเห็นป่ะ คุณสังเกตดูดีๆนะถ้าต้องการเพิ่มฐานช่วงแรกต้องมีการลงทุนถูกป่ะเพราะฉะนั้นร้านใหญ่ๆบางร้านหรือร้านจีนบางร้านเนี่ยเวลาที่เขามาเปิดอ่ะถ้าจำที่คิวเคยมาบอกเคยมาแชร์ได้คิวจะบอกว่าเนี่ยร้านคนจีนเขายอมยิงโฆษณามากเลยพี่เขายิงแบบขาดทุนได้เลยพี่เขาลองสินค้าหลายอย่างมากเลยพี่แล้วเขาก็มี commitment เลยนะว่าเดือนหนึ่งต้องมี เอส เค ยู ใหม่กี่ตัวต้องมี Hero เอส เค ยู ใหม่กี่ตัวอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเขาอ่ะน่าจะมีแผนการแบบเนี้ย ไว้สำหรับรองรับการขยายธุรกิจของเขาแล้วคือมันเป็น pattern เดิมๆเราจะเรียกว่าเป็น framework ก็ได้ว่าช่วงแรกจะขาดทุนหรือยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยมันคือการหว่านเมล็ดมันมีทั้งเมล็ดที่ดีแล้วมันมีทั้งเมล็ดที่มันไม่สามารถที่จะเจริญงอกงามได้เพราะฉะนั้นเราจะหว่านเมล็ดก่อน ถ้าเป็นในแง่ธุรกิจหาสินค้าก่อนถูกป่ะดูแลสินค้าพอๆกันแต่สินค้าตัวไหนที่มันดีเราโอเคเหมือนยิงโฆษณาเนี่ยยิงโฆษณาไปหลายๆตัวแต่เราดูว่ากลุ่มเป้าหมายไหนดีกลุ่มเป้าหมายไหนดีเราก็ยิงโฆษณาเพิ่มหรือว่าขยายกลุ่มเป้าหมายคล้ายๆกันเพิ่มแต่อันไหนไม่ดีเราก็หยุดถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนี้เสมอเลยเนาะเนี่ยในที่สุดเราจะเห็นแบบนี้แล้วว่า ตอนณตอนนี้เนี่ย Shopee มี Shopee Food แล้วเห็นป่ะแล้วก็มี Shopee Pay มี Shopee Pay Later เห็นไหมคือกว่าเราจะรู้ตัวอีกทีอ่ะเราเข้ามาอยู่ในสารระบบของ Shopee ซึ่งเขาทำ Ecosystem เต็มไปแล้วอ่ะเกือบเต็มแล้วอ่ะเห็นไหมเรากลายเป็นมดงานเฉยๆเลยอ่ะแต่ว่าในแง่ของธุรกิจของเราเองอ่ะเราอาจจะไม่ได้มองแบบเด็ดขาดขนาดนั้นว่าแล้ววันนี้ฉันจะเอายังไงดีวะฉันเข้ามาขายใน Shopee ฉันต้องการอะไรหลายๆคนเข้ามาเปิดร้านอ่ะต้องการแค่ งั้นก็ลองมาเปิดร้านดูแล้วกันเพราะว่าคู่แข่งเปิดแล้วส่วนใหญ่จะคิดแค่นี้หรือคุณคิดมากกว่านี้ คิดมากกว่านี้ตอนที่มาเปิดไหม เราอาจจะคิดว่ามันคือทางรอดแหละ เราต้องมาเปิดแหละ เพราะว่าคู่แข่งมาเปิดแล้วนะ มันก็จะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดแหละ จะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าเกิดจะมองไปอีกอีกช็อตนึงอ่ะ มองไปทะลุเส้นขอบฟ้าที่เราเคยมองอ่ะ มันก็อาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างนะ ทีนี้ อันนี้เป็น step อีกอันนึง profit model นะ profit model อย่างที่เราบอกนะ การทำธุรกิจอย่างทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ได้กำไรมาตั้งแต่แรก ไม่มีทางได้กำไรตั้งแต่แรก ถ้าเกิดเราดูของ Shopee เองเห็นไหม ขั้นแรกรับ seller ใหม่เข้ามานะ รับ seller ใหม่เข้ามานะ incubation มีทีมฟักไข่ดูแลต่อ ทีมฟักไข่ดูแลเนี่ยเริ่มจ้างพนักงานนะที่อยู่ในทีมฟักไข่เนี่ยไปดูแลร้านค้า เริ่มให้contact ส่วนตัวถูกไหม แต่ New Seller on board เนี่ยแทบเป็นระบบอัตโนมัติเลย ไม่ค่อยมีความรู้อาจจะไม่ต้องจ้างแพงมากก็ได้นะ แค่ทักไลน์โทรไลน์มาเหมือน call center โทรมาแล้วก็โยนคลิป ถูกไหม incubation มีความรู้เพิ่มขึ้น ต้องจ้างพนักงานอาจจะเป็นน้องๆที่จบปตรีอ่ะมาให้คำดูแลกับร้านค้าเห็นไหมเริ่มมีการลงทุนแล้วนะ มีการลงทุนแล้วแล้วก็เริ่มขายแคมเปญเล็กๆ เห็นไหมจนในที่สุดดูแลให้กลายเป็นร้านแนะนำร้านแนะนำบวกขึ้นไปเห็นไหมพอเริ่มมียอดขาย ร้านค้าเริ่มติดแพลตฟอร์มปุ๊บ เริ่มขายแคมเปญใหญ่ พี่เอาแคมเปญนี้ไหมพี่เอาแคมเปญนั้นไหม ลง slot flash sale ได้นะ ช่องนี้มี top rank rebate ให้นะ อันนั้นไม่มีอันนี้ไม่มีนะ พี่ไม่ลองยิง barter campaign พี่ไม่ลองลองยิง affiliate หรอ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเริ่มมีการขายเยอะขึ้น เริ่มมีการคัดและคัดลูกค้าชั้นดี แล้วจนในที่สุดก็ไปเก็บเกี่ยวตอนบนๆ ก็คือคนที่ยอมจ่ายแคมเปญแพงๆนั่นเอง เราเลยสังเกตว่าเมื่อวานที่ผมทำสไลด์อยู่หน้าหนึ่งแล้วผมบอกว่าเขาขึ้นค่าที่เขาไม่รู้หรอว่าคนคนล่างๆเขาลำบาก รู้แต่เขาขึ้นทำไมอ่ะ เพราะว่าเขาต้องการเก็บเกี่ยวแล้วไง มันถึง stage ของ business ที่ต้องการเก็บเกี่ยวแล้ว เขาไม่ต้องมานั่งทำเหมือนปีแรกๆแล้วนี่ถูกป่ะมันเขาเก็บเกี่ยวได้แล้ว เขาต้องเก็บถูกไหมนี่ก็คือ profit model ของเขา แล้ว profit model ของเรา อันเนี้ยจริง ๆ เป็นการบ้านนะ เป็นการบ้าน ผมมีรูปนี้นะ แล้วก็มีสไลด์อันนึงน่าจะเป็นเกือบอันสุดท้ายนะ อยากให้คุณลองดูโมเดลของคนอื่นนะ หรือว่าคุณลองดูโมเดลของผลิตภัณฑ์ที่คุณขาย แบรนด์ที่คุณขาย แบรนด์ที่คุณรับมาแล้วขายไป ว่าเขาเป็นโมเดลไหนบ้างนะ แล้วคุณลองมาเขียนดูว่า แล้วถ้าเริ่มต้นจากเราที่เป็นผู้ประกอบการเล็ก ๆ เนี่ย เราสามารถที่จะวางแผนทำอะไรได้บ้าง โอเคป่ะ แล้วก็มีวิดีโอนะ มีวิดีโอนะ ที่ผมบอกว่าเนี่ย พวกเราก็ไม่ต่างจากพวกนี้หรอก พวกเราก็ไม่ต่างจากส้มหรอก ซึ่งเขาก็เอาส้มมาคัดดูขนาดเห็นไหม ขนาดอันไหนที่เป็นขนาดที่ใหญ่นะ น้ำหนักเยอะมีน้ำส้มเยอะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาคัดไปขายแบบไหนนะ แต่ว่าอันไหนที่ราคาดีเราจะแยกไว้เป็นอันที่มันมีกำไรเยอะๆ อันไหนที่มันเป็นขนาดไซส์กลางที่ทำกำไรให้เราได้น้อยหน่อย เราก็คัดไว้อีกไซส์หนึ่งแล้วอันไหนที่มันเป็นอันเล็กมากๆ แล้วมันทำกำไรไม่ค่อยได้ เขาก็จะแยกอีกอันนึง การดูแลก็จะเป็นคนละแบบเห็นไหมการลงทุนก็จะเป็นคนละอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดแบบเนี้ยยังโดนคัดเลยใช่ไหมส้มอ่ะยังโดนคัดเลยเราคนขายก็โดนคัดไม่มันมันก็ไม่ต่างกันโอเคป่ะเราก็เลยรู้สึกว่าผู้ขายบางคนเนี่ยก็โดนคัดทิ้งเหมือนกันเพราะว่าโตช้าเกินไปผมถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าใครไปนั่งสมัครเปิดร้านแล้วก็มันก็มันจะขายดีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณโตช้ากว่าอัตราเร่งใช้คำว่าอัตราเร่งของค่าเฉลี่ยของคนในปัจจุบันก็แล้วการพูดอย่างนี้นะของคนในปัจจุบันซึ่งผมเดาว่า Shopee เองก็พิสูจน์มาได้แล้วว่าในหนึ่งเดือนแรกนะถ้าเกิดคุณเอาจริงเอาจังร้านคุณต้องโตในสองเดือนถัดมาที่เป็นทีม incubation เนี่ยถ้าคุณเอาจริงเอาจังกับน้องๆในทีมงานอ่ะคุณต้องยิงโซเชียลมีเดียเป็นถูกไหมแต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำได้คุณไม่สามารถที่จะโตได้เร็วเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ไปต่อคุณจะไม่ได้ Key Account คุณจะไม่ได้ Social Key Account มันมาแบบมาดูแลคุณต่อเห็นไหมเพราะคุณโตช้าเกินไปเราถึงบอกว่าบางทีเราบอกโหโคตรโชคดีเลยนะมีฟรีค่าธรรมเนียมตั้งสามสิบวันเนี่ยโหโคตรโชคดีเลยนะมีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านใหม่ตั้งหนึ่งเดือนเนี่ยแต่ประเด็นคือคำว่าตั้งหนึ่งเดือนน่ะสำหรับคนเอาจริงกับคนไม่เอาจริงมันต่างกันมากนะแล้วยอดมันก็ต่างกันมากๆเลยด้วยนะ โอเคไหมผมถึงบอกว่าเราต้องโตเร็วแค่ไหนอะเนี่ยไอคลิปที่ผมเคยทำสอนฟรีอะ ใครที่ยังไม่เคยไปเปิดร้านไปดูคลิปนะมีสอนฟรีบน YouTube นะครับไปกดตามได้เลยนะอันเนี้ยคุณทำตามขั้นตอนนี้คุณจะได้โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเยอะมากแล้วก็ใช้ได้ฟรีประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าในหนึ่งเดือนถ้าออเดอร์คุณน้อยถ้าจำไม่ผิดน้อยกว่าสิบห้าออเดอร์หรือยี่สิบออเดอร์เนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆนะ ถ้าออเดอร์คุณน้อยนะ มันจะทำให้ทีม onboard จะไม่ส่งรายชื่อของคุณไปทีม Incubate ในเลเวลที่สูงขึ้นแลกกับสองเดือนนะที่คุณจะอยู่กับเขาแล้วคุณจะพัฒนาแบบ ถ้าคุณเป็นส้มคุณก็ต้องขยายตัวให้เร็วที่สุดอะนะก่อนที่จะโดนคัดทิ้งเป็นเกรดแบบเกรดส้มถูกๆโอเคป่ะสองเดือนต้องทำอะไรนะอย่างที่บอกคือยิงโฆษณา Shopee ให้เป็น เมื่อก่อนทีม Incubate ตั้งแต่สมัยที่ผมสอนเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วอะ ทีมทีม Incubate ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เรายิงโฆษณาแรกนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยนี่คือสไลด์ที่เพิ่งไปแคปมานะ ของวันที่สิบเอ็ดเห็นไหมว่า เขาอยากจะให้เราเป็นได้มากกว่านั้นเป็นได้มากกว่าคนสมัยก่อนเป็นได้มากกว่าทีมก่อนๆหรือความสำเร็จของร้านค้าเก่าๆเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วซึ่งใครมาเปิดก่อนก็จะเล่นง่ายกว่าถูกไหม Shopee อาจจะเชิญเข้ามามาหน่อยนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรสักอย่างเลยแล้วก็ใช้โค้ดได้ไม่จำกัดเลยเห็นไหมแต่สมัยนี้เนี่ยยิงโฆษณาแรกไปสิแล้วส่วนลดที่ Shopee support ให้เนี่ยก็แค่ตามมูลค่าของที่คุณยิงหรือแค่คูณไปอย่างมากก็แค่สองเท่าเองเห็นไหมเราถึงบอกว่ามันต้องติด speed แล้วอะสำหรับคนที่เพิ่งมามันไม่ใช่ว่าคุณจะมาแล้วขายได้มันขายได้แหละแต่ถ้าเกิดจะนับเป็นอาชีพจริงจังอะ คุณยากแล้วโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มาหาคุณบ่อยๆนะ Incubate ไม่ได้มาดูแลคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคุณหลุดแล้วคุณก็หลุดไปตามยถากรรมของคุณจนกว่าคุณจะไปทำอีท่าไหนก็ตามที่ยอดคุณเนี่ยดูดีมีภาษีสักนิดนึงนะ ร้านของคุณอาจจะเปิดมาสองปีแล้วเพิ่งมาขายดีอ่ะโอเค เขาอาจจะ มีมีเอารายชื่อร้านของคุณเนี่ยไปส่งให้กับทีม Key Account แล้วเขาก็คัดขึ้นมาดู แต่คุณต้องใช้เวลาตั้งกี่ปีอะสองปีสามปีเหรอในการที่คุณต้องดำดิ่งเองเหรอในการที่คุณไม่มีใครให้ปรึกษานอกจาก call center ที่ตอบคำถามเราไม่ค่อยได้เหรอ นั่นแหละเราถึงบอกว่าคุณต้องรีบอ่ะ อันนี้ไม่ได้ขู่แต่มันคือเรื่องจริง มีใครเปิดร้านใหม่บ้างไหมช่วงนี้ คุณเจอแพ็กเกจแบบนี้ไหมนี่ลองดูดิเห็นไหม เอ่อที่ผมแคปมาเนี่ยเห็นป่ะ boost โฆษณาในวันที่สามมีนาคมถึงแปดมีนาคมหกห้าคุณเห็นไหมว่ามันยังมาไม่ถึงเลยแปลว่าแคมเปญที่กำลังจะเกิดขึ้นเดือนหน้ามันเป็นแบบนี้แล้วทีมวิทยากรเขายังพูดอีกว่าสล็อตมีจำกัดนะครับ Shopee รับจำกัดนะครับไม่ได้รับทุกร้านนะครับคุณเห็นไหมว่านอกจากจะคัดส้มผลที่ฉันต้องการแล้วอ่ะฉันยังมีงบประมาณที่จำกัดเอาไว้ดันกับร้านที่มี potential ที่น่าจะไปต่อได้ด้วยเห็นไหมไม่ได้แค่ต้องการร้านที่ยอมจ่ายตังค์นะแต่ต้องการร้านที่มีเงินด้วยยิงโฆษณาเป็นด้วยคือมึงต้องพร้อมมากกว่าเมื่อก่อนน่ะ นึกออกปะจากเมื่อก่อนเนี่ยสมมติจะไปประกวดนางงามอ่ะคุณจะแค่สวยอย่างเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ต้องสวยแล้วพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหมือนเป็นแบบ เป็นเป็นภาษาที่สองติดมาเลยอ่ะนึกออกไหมเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นสวยหุ่นดีนะแล้วก็มีภาษาที่สองบุคลิกดีนะแล้วก็ สมองค์ประกอบทุกอย่าง Shopee คล้ายๆเหมือนกันเหมือนคัดกำลังคัดนางงามเข้ามาใหม่อ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องพร้อมเห็นป่ะไม่ได้อยู่ดีๆฉันว่างงานอ่ะอยากจะมาหาลำไพ่พิเศษทำมันถ้าจะเอาจริงเอาจังอ่ะมันเกิดยากเข้าคอนเซปต์เดิมนะครับคือ เป็นการหว่านเมล็ดนะหว่านเมล็ด คัดเลือกเมล็ดที่ดีและไม่ดีมาดูแลถูกไหมเพราะว่าเขาเริ่มมีจำกัดแล้วเห็นปะ เริ่มมีจำกัดเริ่มมีงบจำกัดในการดูแลและเก็บเกี่ยวเห็นป่ะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาทำมาสักพักใหญ่ๆเขาจะได้ข้อมูลว่าฉันควรจะดูแลกี่เดือน เห็นป่ะเขาจะเริ่มมี Data แล้วฉันควรจะดูแลร้านนี้กี่เดือนถ้าเป็นร้านสไตล์สมมุติว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยควรจะต้องได้ยอด จี เอ็ม วี เดือนหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ สมมุติขายโทรศัพท์เนี่ยต้องได้เดือนหนึ่งกี่ล้านอ่ะถึงอยากจะดูแลถ้าขายเครื่องซักผ้าเนี่ยต้องได้กี่ล้านแต่ถ้าเกิดขาย gift shop เนี่ยอาจจะเท่าไหร่แสนกี่แสนบาทแต่ดูเป็นออเดอร์ไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละทีมของ Key Account เนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขมาตรฐานไม่เหมือนกันบางคนถึงบอกว่าทำไมฉันขายได้เนี่ยส่งเป็นพันออเดอร์เลยอ่ะเป็นหมื่นออเดอร์ทำไมฉันไม่มีคนดูแล ก็คือในหมวดหมู่คุณอาจจะได้อาจจะได้ต้องเป็น ห้าหมื่น ออเดอร์ ห้าหมื่น กล่องต่อเดือนก็ได้ไงนึกออกไหมพอเขาทำไปเรื่อยๆมาตรฐานเขาจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะคนใหม่ๆมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เราจบเป็นหน้าสุดท้ายของเมื่อวานเราเลยบอกว่า ขั้นตอนที่คุณต้องรอดถ้าเกิดคุณจะมาใน Shopee นะเปิดมาใหม่ๆเลยนะเป็นแบบแกะกล่องแบบซิงๆเลยแล้วทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็น สิ่งที่คุณต้องทำให้เป็นแต่แรก ตอนที่อยู่ในร้านใหม่แกะกล่องคือคุณต้องเปิดร้านและใช้เครื่องมือให้เป็น อาจจะไม่ต้องเป็นทุกอย่าง แต่ต้องเป็นในระดับที่ Shopee เข้ามาดูแล้วว่าคุณเป็นน่ะ คุณใช้คูปองส่วนลด คุณติดป้ายเหลืองเป็น คุณตั้งราคาตั้งและราคาตัดหลังหลังหักส่วนลดเป็น คุณมีตั้งคูปองแบบเอ่อ follow price เป็นนะ คุณมีทำ bundle deal เป็น เขาอาจจะมีสอนคุณแหละ แต่พูดตามตรงว่าทีมใหม่ๆ ที่เป็นทีม on board อ่ะเขาไม่ได้จิกคุณขนาดนั้นหรอก พูดตรงๆ คือคุณต้องคุณต้องหาข้อมูลอ่ะใน YouTube ถ้าเรียนสายฟรีอ่ะต้อง YouTube บ่อยหน่อย หรือว่าต้องเข้า University บ่อยหน่อยนะ แต่ว่าเท่าที่จากประสบการณ์ที่ผมลองฟังดูอ่ะ ผมไม่ได้ว่าว่าเขาสอนไม่ดีนะ คือจริงๆอ่ะทุกคนดีหมดเลย แต่ถ้าเป็นไปได้อ่ะลองหากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจริงๆอ่ะแล้วลองถามเขาดูว่าเขาทำยังไงมันถึงจะ success ในช่วงแรก บางคนอาจจะแบบฉันก็ไม่เคยขายเหมือนกัน แต่ว่าฉันกล้าออกสื่อฉันไลฟ์ฉันก็โตจากไลฟ์บางคนอย่างผมอย่างเงี้ยผมไม่ชอบไลฟ์ในการขายของ แต่ผมชอบทำคอนเทนต์ผมก็จะทำคอนเทนต์นึกออกปะมันก็จะมีวิธีโตไม่เหมือนกัน แต่ประเด็นคือคนที่มาน้องๆ พูดคำว่าน้องๆแล้วกัน เพราะว่าทีมงานส่วนใหญ่ก็อายุไม่มาก แล้วก็ประสบการณ์ขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดูจาก Data ใช่ไหมแต่เราจะเห็นเวลาที่เขาสำเร็จแล้ว เวลาที่เราเอามาบอกต่อ เขาเลยมีหนังสืออยู่ช่วงหนึ่งน่าจะเป็นโค้ชที่เขาบอกว่าเวลาเลือกโค้ชหรือเลือกครูอ่ะคุณลองดูว่าเขาเอาความสำเร็จของคนอื่นมาบอกต่ออีกที หรือว่าเขาเป็นคนที่สร้างความสำเร็จนั้นขึ้นมาไอ้สองอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องราวเหมือนกัน แต่เวลาที่คุณไปถามเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆอ่ะคนที่ไม่ได้ทำเองจะตอบไม่ได้ ถูกป่ะเพราะเขาไม่รู้ว่ากว่าที่มันจะถึงขั้นนี้แม่งคืออะไร แค่จะบอกว่าใช้เครื่องมือนี้แล้วโตเหรอ มันเป็นไปไม่ได้เว้ยพูดตรงๆ ผมที่มาไลฟ์อยู่ ผมไม่ได้ถือศักดิ์ศรีอะไรว่าเราเคยเป็นอะไรยังไงเป็น certify อะไรนะ แต่เราพูดในศักดิ์ศรีว่าเราเป็นพ่อค้าแล้วเรารู้ว่ามันยากนะ แต่ตรงเนี้ยทุกคนต้องทำให้เป็น แล้วมันไม่ยาก มันไม่ยากในการศึกษาเครื่องมือ แต่คุณต้องใช้เวลา โอเคป่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบจะมีใครมานั่งจับมือคุณแล้วมานั่งสอน อ้าวนักเรียนมานั่งเรียน คือผมถึงไม่เปิดคลาสห้าหกพันไง ผมไม่ชอบนั่งจับมือ เพราะผมรู้สึกว่าการที่คนเปิดคลาสมาเนี่ยเราต้องมานั่งจับแล้ว เอ้ยทำไมถึงไม่ทำสิ่งนั้นทำไมถึงไม่ทำสิ่งนี้ มันเหมือนกับเวลาที่เราจะปรึกษาใครแบบ private consult อะที่เวลาผมจ้างปรึกษาแบบเป็นแสนอะสองแสนอะเวลาที่เขาจะรับปรึกษาผมเนี่ยเขาขอดูประวัติก่อน ขอดูประวัติก่อน คุณทำอะไรมานะ แล้วเวลาก่อนที่จะปรึกษาเนี่ย ขอดูคำถามด้วยนะ ว่าจะปรึกษาเรื่องอะไร ทั้งๆที่ผมเสียเงินให้เขานะ แต่เขาต้องขอดูก่อน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาเวลาของเขาอะมานั่งจับมือแล้วมานั่งพาเดินอะมันไม่คุ้มค่าเวลาเขาไง เออ มันก็เหมือนคล้ายๆเราอะเราก็เลยไม่ชอบเปิดคอร์สแบบอัดแล้วแช่นิ่งอะถึงเวลาสอนคือสอนฟรีไปใน YouTube แต่อันเนี้ยคุณลองไปดูมันเป็นช่วงที่ต้องใช้เวลานะ แล้วก็พอคุณทำเป็นนะ คุณก็ต้องโดนบังคับให้ทำโซเชียลมีเดียแล้วก็ยิงโฆษณาเป็นถูกไหม เพราะตะกี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าทีม Incubate เนี่ยต้องการให้คุณยิงโซเชียลมีเดียเป็นเพื่อแลกกับสิทธิพิเศษอะไรบางอย่าง ถูกป่ะ สมัยนี้มันต้องทำเป็นเยอะกว่าสมัยเมื่อก่อน นึกภาพนางงามไว้ นางงามตอนนี้ต้องเป็นเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ เออ เพราะว่าคู่แข่งเยอะถูกป่ะนะ generation ใหม่ก็เก่งขึ้น แล้วพอเรายิงโฆษณาได้เก่งขึ้นปุ๊บเราต้องรวบรวมฐานแฟนได้เก่งด้วยนะทำยังไงถึงจะมัดใจให้ลูกค้าอยู่กับเราจดจำเราได้ไม่ใช่ว่าเสร็จปุ๊บยิงโฆษณาไปเก้าบาทนะแล้วก็มาซื้อเราเก้าบาทเสร็จวันรุ่งขึ้นกูเงียบ ไอ้อย่างนี้ใครๆก็ทำเป็นรู้ป่ะอย่างนี้ใครๆก็ทำเป็นขอแค่มีสินค้าโดนๆนะแล้วก็มีเงินลงทุนนะผมถึงเคยเตือนว่าระวังนะคนที่ขายดีอ่ะแล้วมี เอส เค ยู ไม่กี่ตัวระวังนะวันหนึ่งเจอนายทุนขึ้นมาสมมุติว่าเขาคุณลงทุนมีเงินหมุนน่ะเดือนหนึ่งสักสองล้านสามล้านน่ะเจอนายทุนบอกว่าอ๋อปกติมีเงินทุนมีเงินทุนหมุนอยู่ประมาณร้อยล้านน่ะแล้วพอดีตอนนี้เงินมันกองอยู่นิ่งๆในแบงก์อ่ะอยู่ประมาณสิบล้านน่ะแต่ธุรกิจนี้ดีอ่ะขอเอาสิบล้านไปลงเลยดีกว่าถามว่าเขายอมขาดทุนแค่เดือนสองเดือนคุณก็เจ๊งแล้ว นี่ไงถ้าเกิดคุณฐานแฟนคุณไม่แน่นน่ะขนาดคุณฐานแฟนแน่นคุณยังต้องกลัวเลยถูกป่ะแต่ถ้าฐานแฟนคุณก็ไม่มีอ่ะแล้วเฉพาะทางก็ไม่เฉพาะทางอ่ะหาของที่แบบซื้อมาง่ายๆแล้วออกง่ายๆอ่ะคุณก็จะตายในที่สุดแบบที่ผมพูดสไลด์แรกๆเห็นไหมแล้วจนสุดท้าย มันก็เลยกลายเป็น branding อะไรบางอย่างถูกป่ะไม่ว่าคุณจะทำ personal brand หรือว่าคุณจะเป็นทำเป็นแบรนด์ของตัวเองซึ่งมีแบรนด์ของคนไทยมากมายที่ success นะครับหรือว่าคุณจะไปเอาแบรนด์ของต่างประเทศเข้ามาถ้าเกิดคุณมีเงินทุนเยอะหน่อยแล้วก็สามารถกระจายสินค้าได้เร็วหน่อยเห็นป่ะเพราะฉะนั้นขั้นตอนต้องรอดเนี่ยในสายของ Shopee จริงๆอ่ะหรือบางคนที่ทักมาใน inbox บอกว่าเอาไปใช้กับ Lazada ได้ไหมคะถามว่าคุณคิดว่ามันเหมือนกันไหม พูดตรงๆว่าผมว่าจริงๆอ่ะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะมีคนถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่พี่จะสอน Lazada คือผมจะบอกว่า ไอ้ขั้นตอนการสอนน่ะเนื่องจากเราเพิ่งเปิดบริษัทสอนนะปีนี้เราสอนทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่ากว่าเราจะสอนน่ะในคิวที่ผม plan ไว้อ่ะถ้าเป็นเรื่อง Lazada คือน่าจะเป็นครึ่งปีครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังนะไม่ใช่ครึ่งปีแรกนะแต่ว่าคุณสังเกตดูว่าทุกๆโมเดล มันเหมือนกัน เห็นป่ะเหมือนกันแล้วสิ่งที่คุณจะหนีไม่ได้ก็คือสุดท้ายคุณก็ต้องทำโซเชียลมีเดียเป็นคุณต้องยิงโฆษณาเป็นคุณต้องมีฐานแฟนถ้าคุณไม่ยิงโฆษณาคุณก็ต้องจับฐานแฟนคุณให้อยู่หมัดแล้วทำยังไงให้เขารักคุณให้ได้ถูกป่ะ แล้ว step มันเป็นเหมือนเดิมคุณลองสังเกตดูเห็นไหมหว่านเมล็ดดูแลเก็บเกี่ยวหว่านเมล็ดดูแลเก็บเกี่ยวนึกออกป่ะแต่ว่าคุณอย่ามองแค่ภาพรวมที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ คุณอย่ามองแค่ภาพรวมที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ คือคำว่าหว่านหว่านเมล็ดดูแลเก็บเกี่ยวเนี่ย ในแต่ละขั้นของมันในแต่ละขั้นของมันคุณก็ต้องทำหว่านเมล็ดดูแลเก็บเกี่ยวเหมือนกัน มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าไงครับพี่เจตมันหมายความว่าเช่นคุณอยู่ในขั้นแรกใช่ไหมเปิดร้านใช้เครื่องมือให้เป็นเปิดร้านใช้เครื่องมือให้เป็นการหว่านเมล็ดของคุณคืออะไรรู้ป่ะคุณหว่านเวลาของคุณลงไปใช้คำว่าหว่านเวลานะ เป็นขั้นตอนที่คุณหว่านเวลาหว่านความเชื่อหว่านความอดทนลงไปว่าฉันน่ะจะหว่านเมล็ดเวลาที่ฉันมีจำกัด คุณเดี๋ยวคุณลองสังเกตดูดีๆนะในไลฟ์นี้ผมจะพูดเรื่องเวลาเยอะมากจะพูดเรื่องเวลาเยอะมากแล้วเวลาคุณไปอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยคุณจะพบว่าอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้โคตรดีเลยวันก่อนเนี่ยมีพี่คนหนึ่งให้มาแล้วดีจริงๆดีมากเลยแล้วเขาแล้วเขาพูดในสิ่งที่เราคิดจริงๆว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทอง ใครเห็นด้วยบ้างใครเห็นด้วยขอหัวใจรัวๆเลย บางคนบอกว่าลองอะไรอ่ะก็ลองไปเหอะนะลองไปเหอะถ้าพลาดก็ยังลองใหม่ได้แต่เรื่องเวลาเนี่ยถ้าคุณพลาดบ่อยๆอ่ะแล้วคุณไม่เรียนรู้จากมันอ่ะ มันหมดแล้วหมดเลย มันหมดแล้วหมดเลยหนังสือเล่มนี้อดพูดอดพูดถึงไม่ได้จริงๆเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเขายกตัวอย่างว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเรามีก๊อกน้ำอยู่หนึ่งก๊อกแล้วก๊อกน้ำก๊อกเนี้ยมีน้ำหยดอยู่แค่ยี่สิบสี่หยด คุณจะเอาไอ้หยดน้ำหยดนั้นไปทำอะไร หูดูแล้วแบบเออมันเป็นเรื่องที่เราฟังแล้วเราเข้าใจอ่ะแต่ไอ้ยี่สิบสี่หยดนั้นคือหนึ่งหยดหนึ่งชั่วโมงบางคนเอาไอ้หนึ่งชั่วโมงนั้น ไปเปิดร้านใหม่ อย่างที่ผมบอกไงเราทำแบบเดิมแล้วเราวนวนอยู่วัฏจักรเดิมคุณเห็นไหมเราไปเปิดร้านใหม่เราทำแบบเดิมเราเพิ่มภาระเข้ามาเหมือนเดิมเราไม่ได้หาสินค้าใหม่เราไม่มีสินค้าและบริการใหม่เหมือนที่ Shopee ทำ Shopee ทำ Shopee Pay My Go ดังทำเป็น Shopee Food เห็นไหม เวลาหนึ่งหยดของเขาอ่ะ น้ำหนึ่งหยดของเขาอ่ะเขาไปแตกยอดได้เยอะมากแต่ในขณะที่เราอ่ะ <laughs> เราอาจจะแบบเราอาจจะลืมนึกถึงตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยนะมันสำคัญมากเลยแต่ว่าถ้าเพิ่งเริ่มต้นอ่ะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะเพราะว่า ไอ้เรื่องการใช้เครื่องมือให้เป็นน่ะคนที่เขาขายดีนะเขาก็เริ่มมาจากการหว่านเมล็ดเหมือนกันแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมีร้านที่ success แปลว่าการที่หว่านเมล็ดแบบเนี้ยการที่ใช้เครื่องมือนี้การที่เข้ามาขายในเนี้ยมันมีทางรอดมันมีทางโตแต่คุณต้องหว่านเมล็ดหว่านเวลาหว่านประสบการณ์โอเคป่ะนะแล้วคุณก็ต้องดูแลด้วยดูแลร้านค้าเห็นไหมแล้วคุณก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวในแต่ละขั้นตอนของมันโอเคป่ะแปลว่าในหนึ่ง step หนึ่งขั้นคุณก็ต้องมีสาม step ย่อยๆหว่าน ดูแลเก็บเกี่ยวขึ้นมาอีกอันนึงทำโซเชียลมีเดียยิง ad ทำยังไงอ่ะเราก็ต้องหว่านเงินลงไป ดูแลว่า ad ตัวไหนดีไม่ดีเก็บเกี่ยวใน ad ตัวไหนที่ดีหรือไม่ดี get ไหมนะแล้วก็ มีฐานแฟนเยอะทำยังไงฐานแฟนถึงรักเราอ่ะทำยังไงคอนเทนต์มันถึงจะดึงคนเข้ามาได้อ่ะคุณต้องหว่านอะไรคุณต้องหว่านในการทำในการลองทำใช่ไหมลองทำเสร็จปุ๊บดูแลดูปัญหาของเขาว่าเป็นยังไงนะแล้วก็เอาปัญหาของเขามาทำคอนเทนต์แล้วก็ reflect ออกไปว่าอันเนี้ยฉันคิดเหมือนคุณเลยนะคุณก็เลยต้องใช้สิ่งนี้ไงสิ่งนี้มันแก้ปัญหาให้คุณได้เห็นป่ะทุกๆอันน่ะมันมีคอนเซปต์แบบเนี้ยแทรกเข้าไปอ่ะอยู่แต่ในแต่ละขั้นเหมือนเดิมเป็นร้านที่มีคนรู้จักเยอะแล้วไม่ต้องหว่านเนาะก็ต้องหว่านเหมือนกันถูกป่ะก็อาจจะต้องไอเอาไอเรื่องของการหว่านเนี่ยไปหว่านกับพนักงานถูกไหมดูแลพนักงานแล้วก็เก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นธุรกิจสินค้าบริการอื่นคุณว่าจริงป่ะ มันเป็นรูปง่ายๆนะมันเป็นรูปง่ายๆแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นคอนเซปต์ที่ใช้ได้กับทุกอย่างเลยเมื่อวานเราจบถึงตรงนี้แต่ว่าด้วยเวลาที่มันแบบเยอะแล้วอ่ะผมเลยไม่ได้พูดถึงขั้นตอนนี้เห็นภาพขึ้นไหม เห็นภาพขึ้นไหม อืม ขอดูหนังสืออีกทีนึงอ่ะผมให้ดูนะเนี่ยพี่โจเข้ามาพอดีพี่โจเนี่ยชื่อพี่โจโจ้พี่โจโจ้ดีมากเนี่ยเขาอะเขาพี่เขาอะบอกว่า เออเห็นผมอ่านหนังสือชื่อชื่ออะไรนะ <laughs> แล้วตามไปซื้อนะโคตรดีเลยดีจนแบบว่ามีหน้าล่ะทำไมพี่เขาถึงอยากให้ผมอ่านอะแล้วพอผมอ่านแล้วแม่งแบบดีจนแบบดีจนแบบออกกล้องมานี่กำลังจะขายค้าตัวเองจะขายหนังสือให้เขาอีกอะลองคิดดูดิดีโคตรเลยอะพี่โจไว้มาคุยกันนะแม่งดีจริงว่ะดีจริงๆนะเขาบอกว่า ปีนึงอ่ะหรือเดือนนึงอ่ะอ่านสองสามรอบอ่ะก็ได้แนวคิดแม่งไม่เหมือนกันเป็นเรื่องที่ดีมากคุณลองไปหาดูเล่มนึงไม่กี่บาทนะโอเคเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสรุปว่าสุดท้าย เอาง่ายๆที่แบบที่คุณจะเริ่มต้นใน Shopee แล้วสิ่งที่ Shopee จะ support คุณได้มากที่สุดคือแค่สองแถวแรกเท่านั้น ผมกล้าพูดเลยว่าเขา support คุณได้แค่สองแถวแรกเท่านั้นด้วยความรู้ที่เขามีอ่ะเขา support คุณได้สองแถวแรกเท่านั้นเขาจะไม่มีวันบอกคุณว่าทำยังไงให้มีฐานแฟนเยอะทำยังไงให้ลูกค้ารักคุณเขาจะไม่มีทางทำแบบนั้นเพราะลองดูแนวทางที่เขาให้ร้านค้าเวลายิงโฆษณาคุณเคยเห็นเขาให้ยิงโฆษณาที่เป็นคอนเทนต์คุณภาพอะไรแล้วมีคุณค่าอะไรกับลูกค้าบ้างนอกจากราคาถูกที่สุดรอเก็บโค้ดเที่ยงคืน จริงไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าคุณอยากจะไปต่อเป็นยอดพีระมิดที่แม่งสูงคุณอยากจะเป็นส้มเกรดที่ดีราคาแพงคุณต้องหาความรู้มากกว่า ไอ้สองแถวล่างด้วย เก็ตป่ะ เก็ตไหมคุณต้องหาความรู้มากกว่าสองแถวล่างด้วยคุณจะจบอยู่แค่นี้ไม่ได้ผมถึงบอกไงว่าเอ้ยเขาก็สอนดีนะแต่คุณรู้แค่นี้คุณก็ได้อยู่แค่นี้อืมนั่นแหละครับโอเคเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือเรื่องของเมื่อวานเรา recap กันมาเกือบชั่วโมงแล้วป่ะ